สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์ Lakkaew อมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับวันนี้ออมสินความคิดก็ยังอยู่ในเรื่องราวของธรรมชาติบทเรียนแห่งชีวิต สำหรับเราก็พูดเรื่องสิงสาราสัตว์ไปวันนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับเรื่องราวของสัตว์นี่เราสามารถนำมาเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตถ้าเรามองให้เป็นมองให้รู้มองให้เข้าใจ เรื่องแรกวันนี้เรื่องของช้างครับสำคัญมากเลย คือเรื่องนี้หลายครั้งที่ไปบรรยายให้เด็กหรือว่าผู้ใหญ่ให้มีกำลังใจเนี่ยคือศักยภาพของช้างเนี่ยปกติมีเยอะแต่ช้างเนี่ยพอมาเลี้ยงมา เลี้ยงดูปูเสือก็กลายเป็นช้างเตะบอลช้างเดินไปเดินมาซึ่ง พลังใน ภายในตัวช้างก็หายไป มีการทดลองในประเทศอินเดียเนี่ย เวลาเขาอาจจะฝึกลูกช้างฝึกช้างเนี่ย เขาจะเอาลูกช้างตัวเล็กๆเนี่ยก็ผูกเชือกไว้ที่ขาแล้วก็เอา อะไรเสาใหญ่ๆนะเสาซุงเสาอะไรเนี่ยปักหลักไว้ จนกระทั่งลูกช้างก็โตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นช้างตัวใหญ่ พอช้างเป็นช้างตัวใหญ่แล้วเนี่ย ทำยังไงรู้ไหมฮะ เขาก็เลยเอาซุงนั้นออกเอาหลักแค่ข้อศอก สั้นนิดเดียวปักลง ปักลงไปกลางลานแล้วก็ฝึกไอ้ช้างเจ้าลูกช้างจนช้างโตแล้วเนี่ย ยังไงก็ไม่หลบหนีไปไหนทำไมช้างตัวใหญ่ นะฮะใหญ่โตมโหฬารจึง ยอมแพ้เชือกเล็กนิดเดียว ต่อมาก็มีไฟไหม้ ไฟไหม้โรงฝึกช้างปรากฏว่าเจ้าช้างพวกนี้ใช้ขาดีดพวกเดียวกระเด็นหนีเข้าป่าไป นั่นก็แสดงว่าในตัวช้างเนี่ยมีพลังแต่ถูกพันธนาการ ถูกเชือกพันธนาการก็คิดว่าไปไหนไม่ได้วนเวียนอยู่แค่นี้ ก็เหมือนมนุษย์เราเนี่ยถ้าเราโปรแกรมเด็กเนี่ย พันธนาการเด็กโดยว่าหนูเก่งหนูสู้เขาไม่ได้หนูเป็นคนไทยหนูได้แค่นี้แหละเนี่ยพอตอกย้ำไปทุกวันทุกวันหนูก็เลยเหี่ยวเป็นหนูให้แมวกินไปก็จบกันเท่านั้นเอง เพราะว่าเรื่องของช้างเนี่ยมีพลัง ในตัวผมเคยเปรียบเทียบว่าในตัวช้างไอในตัวคนเนี่ยมันเหมือนมีอาลาดินกับตะเกียงวิเศษนั่นแหละตะเกียงวิเศษยักษ์เจนนี่มันก็อยู่ในร่างกายเรามีพลัง มีอะไรที่จะทำอะไรได้เยอะแยะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเรื่องของพลัง ศักยภาพของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของแรงเรื่องของสติปัญญาเรื่องของจิตใจเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้ มันสามารถที่จะพลิกแพลงสามารถที่จะรวมพลังขึ้นมาต่อสู้ได้แล้วเห็นไหมครับพระอาทิตย์ส่องมาตอนกลางวันเปรี้ยงๆเนี่ยมันก็แค่ร้อนธรรมดา เราไม่เชื่อลองเอาเลนเนี่ยรวมแสงเนี่ยไปวาง แล้วก็เอาสำลีเอากระดาษเอาฟางอะไรก็ได้วางไว้พอเลนมันรวมแสงมันก็จะ จี้ไปที่จุดเดียวพลังมันก็จะเกิดพอพลังเกิดมันก็สามารถที่จะ ไหม้สำลีไหม้ฟางไหม้กระดาษได้เนี่ยมนุษย์เราก็เหมือนกันก็มีพลังเยอะก็เหมือนช้างแต่ถูกพันธนาการเนี่ยต้องขอบอกว่า ถูกพันธนาการไว้ช้างก็ไม่มีเรี่ยวแรงมนุษย์โดนด่าโดนต่อว่าโดนนั่นทุกวันเรี่ยวแรงมันก็หายไปหมด นี่คือเรื่องราวของศักยภาพมีแต่ไม่ค่อยได้ใช้ ต่อไปเรื่องราวอีกสักสัตว์อีกชนิดหนึ่ง เรื่องนี้น่าสนใจเรื่องของช้างเนี่ยเป็นเรื่องของอ่าเรามีแต่เราไม่ได้ใช้ไม่ได้นำออกมาใช้แต่เรื่องของเต่ากับปลาเนี่ย มันกระทบชิ่งกับ ชีวิตคนทั้งชีวิตเลย มันเกี่ยวยังไงเพราะว่าไอ้ปลากับเต่าเนี่ยปกติมันก็เป็นเพื่อนกันมันอยู่ในน้ำด้วยกันด้วยกันทั้งคู่ นะไอ้ปลาก็ชวนเต่าไปเที่ยวถ้ำมันส่วนไอ้ไอ้ไอ้ เต่าก็ชวนปลามาเที่ยวปะการังมัน ไอ้สัตว์สองชนิดนี้ก็มีความรู้ใกล้เคียงกันแต่อย่าลืมว่าปลาขึ้นบนบกไม่ได้ แต่เต่าเนี่ยขึ้นบนบกได้ อะไรจะเกิดขึ้นล่ะเกิดสิเพราะว่าความรู้เริ่ม ดูเหมือนเหมือนจะเหมือนกันเรียนมารุ่นเดียวกันสอบได้ใกล้เคียงกันแต่หารู้ไหมว่าอีกคนหนึ่งเขามีศักยภาพเยอะ คือเต่าสามารถขึ้นบนบกได้ ก็นำเรื่องราวต่างๆบนบกเนี่ยเอามาเล่าให้ปลาฟัง บอกเฮ้ยบน บนบกนะมีต้นไม้มีรถยนต์นะมีนกมีอะไรต่างๆเนี่ยปลาเชื่อไหมครับไม่เชื่อ ยังไงก็ไม่เชื่อเหมือนพระเจ้าเรื่องเล่าเรื่องนรกสวรรค์คนก็ไม่เชื่อ นะฮะ ไม่มีใครเชื่อจนกว่าพระโมคคัลลานะจะไปสวรรค์ไปนรกแล้วก็มาเล่าให้ฟังพระเจ้าจึงตรัสว่าเป็นเรื่องจริงคนถึงได้เชื่อไงเพราะต้องมีคนเห็นสองคนสามคนแล้วต้องเป็นระดับพระอรหันต์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไอ้ เต่าจะเล่ายังไงปลาก็ไม่เชื่อเพราะปลาบอกความรู้โลกทัศน์มันมีแค่นี้ไงปลามันมีแค่นี้ แต่โลกทัศน์เต่ามันกว้างกว่ามันขึ้นบนบกได้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เต่ากับปลาโลกทัศน์ไม่เหมือนกันทีนี้มาเกี่ยวอะไรกับคนเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยว เกี่ยวกับชีวิตของคนโดยตรงเลยถ้าโลกทัศน์เราแคบมองแคบคิดใกล้ไฟต่ำก็เป็นเหมือนปลาที่อยู่ในน้ำไม่สามารถที่จะรู้โลกทัศน์ว่าอะไรมันเกิดขึ้นนะปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงอะไรต่างๆถ้าเราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องล่าสัตว์กินแล่เนื้อกินเหมือนสมัยโบราณเดี๋ยวนี้เนื้อใส่กระป๋องปลาใส่กระป๋องปลาโลมาใหญ่ยังไงก็จับมาใส่กระป๋องได้หมดเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปนี่คือโลกทัศน์มันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เปลี่ยนเรายังยึดมั่นถือมั่นอยู่แบบเดิมไม่ ปรับไปตาม โลกที่มันปรับเปลี่ยนไปเราก็จะตามเขาไม่ทัน เพราะฉะนั้น โลกทัศน์ของเต่ากับปลามันก็มาเปรียบเทียบกับคน ที่คนตามไม่ทันกับคนตามทันคนตามทันเขาก็จะเข้าใจนะเข้าใจชีวิตเหมือนคนแก่คนเฒ่ากับ เด็กวัยรุ่นเด็กวัยรุ่นดูเหมือนมีความรู้ความสามารถดีแต่ขาดประสบการณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ที่มีอาวุโสกว่ามีประสบการณ์ อาจจะหัวไม่ดีเรียนไม่ได้ที่หนึ่งไม่ได้เป็นด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อะไรแต่มีประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิต หนุ่มสาวมีความรู้แต่ยังขาดประสบการณ์ในการใช้ชีวิตแล้วไอ้ความรู้ที่มีมันเอาไปทำอะไรล่ะก็เอาไปดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามทำนองคองธรรมนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่นำมาเล่าว่าเต่ากับปลาเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตบอกบางคนโลกทัศน์แคบคิดใกล้ไฟต่ำมันก็อยู่แค่นั้น บางคนที่โลกทัศน์ที่ มีอะไรจินตนาการมีความคิด ไอน์สไตน์ซึ่งบอกว่าความรู้มีข้อจำกัดแต่จินตนาการแผ่คลุมไปทั้งโลก ความรู้เช่น เรารู้ว่าตัวยาเนี่ยเป็นอะไรเอาสมุนไพรตัวหนึ่งตัวสองตัวสามมาผสมกันนี่เป็นองค์ความรู้แต่จินตนาการสามารถที่จะเอาไอ้ผงผงเนี่ยมารวมกันเป็นเม็ดได้ ใส่ปลอกซึ่งทำด้วยข้าวข้าวโพดหรือวัตถุดิบที่มันสามารถละลายได้เนี่ยนี่คือจินตนาการเห็นไหมครับสามารถเอาเอายาวัคซีนเนี่ยฉีดเข้าไปในเลือดเนี่ยนี่ก็เป็นจินตนาการ ใช่ไหมความรู้ ขาดจินตนาการมันก็เหมือนกินข้าวแห้งๆไม่มีกับข้าวมา ใส่หรือมีกับข้าวแล้วไม่มีน้ำจิ้มไม่มีน้ำพริกมันก็ไม่อร่อยเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวของโลกทัศน์เต่ากับปลาเห็นไหมครับเรามองสัตว์เดรัจฉานเราก็มองซึ่งเต่าปลามันอาจจะไม่รู้เรื่องหรอกแต่เราที่ผมมาพูดมันก็จินตนาการเหมือนกันว่าเอ๊ะ ปลามันน่าจะอยู่ได้แค่นี้ไอ้เต่ามันก็ก็น่าจะขึ้นมาบนบกได้ คนโบราณโบราณเขาก็เปรียบเทียบพระเจ้าท่านก็อุปมาอุปไมยอยู่เหมือนกันนะสมเด็จโตท่านก็อุปมาอุปไมยถ้าเราอ่านเยอะๆศึกษาเยอะๆเราก็จะเห็นว่าพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยที่เทศเก่งๆท่านต้องอ่านหนังสือเยอะแล้วก็ยกอุปมาอุปไมยได้ในสมัยพุทธกาลพระเจ้าอุปมาอุปไมยเป็นร้อยๆอ่ะถ้าใครไปศึกษาค้นคว้าแล้วก็จะรู้เลยพระเจ้าเนี่ยเปรียบเทียบว่ายังไงยังไงยังไงเราจะเข้าใจว่าท่านเอาธรรมชาติ ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย เอามาสอนเอามาสอนคนคนก็จะได้เห็นชัดไงเอ๊ะทำไมวัวมันไปเป็นแถวทำไมไอ้วัวนี้ต้องตามอ้าวมันมีผู้นำผู้นำไปตรงมันก็ไปตรงผู้นำไปคดมันก็คดไปคดมาในที่สุดก็ติดคุกติดตารางกันเป็นแถวเลยเนี่ยพระเจ้าท่านก็เปรียบเทียบไว้ทำไมเงินเป็นอสรพิษคนก็จะไม่เข้าใจแต่เดี๋ยวนี้เริ่มเข้าใจใช่ไหมเงินเป็นอสรพิษพ่นพิษกันเป็นแถวเลยเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่อุปมาอุปไมยผมเองก็เอามาอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบโลกทัศน์เต่ากับปลาให้ท่านได้ได้ฟังได้รู้ได้เข้าใจ ต่อไปอีกสักเรื่องหนึ่ง เราขึ้นไปบนฟ้าเห็นนกบิน นะ เราเคยพูดเรื่องนกไปทีแล้วแต่นกเนี่ย มันเป็นงานวิจัย ของนักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่านกเวลามันบินสังเกตไหมถ้าไปหลายตัวนะครับมันจะบินเป็นรูปตัววีเนี่ยเป็นรูปตัววีเงี้ยก็เหมือนเครื่องบินนะหัวเครื่องบินเนี่ยมันไม่มีทู่หรอกมันต้องไปแหลมๆเนี่ยเพราะฉะนั้นนกมันก็จะบินเป็นรูปตัววีนะเขาบอกทำไมบินเป็นรูปตัววีเพราะว่าหนึ่งมันจะถึงเร็วขึ้น สองก็คือนกระหว่างบินมันก็จะร้องว้าวว้าวว้าวที่มันร้องเสียงนกกระยางนกอะไรต่างๆที่พร้อมๆเพียงกันตอนเย็นๆสมัยก่อนอยู่ต่างจังหวัดจะเห็นนกมันบินกลับรังเพราะมันมันจะถึงเร็วขึ้นและไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย ก็เหมือนทหารเนี่ยเวลาวิ่งพร้อมเพียงร้องเพลงลูกทุ่งเพลงอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็ไม่เหนื่อย แต่ถ้าไม่ร้องเพลงไม่ไม่เว่อเว่อมันก็เหนื่อยเดี๋ยวมันก็ไปเหมือนกันเห็นไหมนี่ภูมิปัญญานกก็คือเป็นรูปตัววีเป็นกลวยอากาศจะไปได้เร็วขึ้น สองก็คือเสียงเว่อเว่อเนี่ยทำให้ไม่เหนื่อย ประการที่สามก็คือ ไอ้สองสองตัวท้ายของรูปตัววีเนี่ยปลายเนี่ย มันก็จะเป็นนกพยาบาลเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวไอ้ตัวไหนป่วยเจ็บ น็อกลงไปไอ้สองตัวท้ายเนี่ยมันก็จะตามไปดูว่าอ้าวจะหายไหมจะรอดไหมไม่รอดก็ไปรายงานเจ้านายว่าอ้าวตอนนี้ท่านรองหนึ่งรองสองหรือว่าท่านผบ.ไปแล้ว <laughs> เอาคนอื่นขึ้นมาแทนหรือว่าไอ้ตัวนี้มันไปที่ชอบที่ชอบหรือว่า ระหว่างนั้นนกก็หล่อพอหายป่วยหายเจ็บช่วยได้ ก็ตามไปบินตามกันไปเห็นไหมนี่เป็นภูมิปัญญาของนกแม้จะ เราสื่อสารไม่รู้เรื่องแต่ว่านี่นักวิทยาศาสตร์เขาศึกษาค้นคว้ามานี่ก็คือเป็นวัฒนธรรมหรือว่าเป็นภูมิปัญญาของนกที่นำมาเล่าให้ฟัง ต่อไปอีกสักเรื่องหนึ่งเรื่องลิง เราเคยพูดไปแล้วเรื่องลิงลูกรักเอาไว้ข้างหลังลูกชังไว้ข้างหน้า เรื่องลิงนี้ได้กับตัวเองตัวผมเองเคยไปดูหนัง ท่านก็เคยดูนะครับสัตว์โลกผู้น่ารักโอ้โหนานแล้ว สามสิบสี่สิบ ปีนะฮะ สัตว์โลกผู้น่ารักเนี่ยดังมากแล้วก็ฉายไปทั้งโลกเลยดูกันหลายรอบนะฮะ จนทำให้เกิดไอ้อะไรนะไอ้ นิชาวหรืออะไรเนี่ยนะฮะที่เป็นตอนหลังเนี่ยมันเล่นเทวดาถ้าจะบ้องอะไรเนี้ยนะฮะแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นไอ้โลกโลกสัตว์โลกผู้น่ารักเนี่ยมันมีอยู่ตอนหนึ่ง ผมก็สนใจต่อจริงๆมันมีหลายตอนตอนช้างเมาก็สนใจนะกินผลไม้ลิงกินผลไม้นกหมาแมวอะไรเนี่ยกินแล้วเมาสัตว์เมาเนี่ย คนเมากับสัตว์เมาเหมือนกันเดินเป๋นอนสลบเหมือดอยู่แถวนั้นบ้านใครก็ไม่รู้ใต้ถุนบ้านก็นอนได้หมดเหมือนกันเป๊ะเลยแต่นี้ที่จะเล่าเนี่ยเรื่องลิงติดบ่วง อันนี้คนป่าเขาพูดถึงคนป่าเนี่ยเขาจะจับลิงเขาทำไงรู้ไหมเขาก็แกล้งทำลับๆล่อๆอยู่ที่โคนต้นไม้ กะว่าไอ้โคนต้นไม้น่ะมีโพรงเล็กๆที่เอามือเข้าแล้ว ดึงออกมาไม่ได้อะไรทำนองนั้นแหละ เสร็จแล้วก็เห็นแล้วลิงมันแอบมองอยู่เขาก็เลยเอาเม็ดแตงโมเม็ด พวกเนี้ย ใส่เข้าไปในในโพรงแล้วก็ทำเดินหนี ทีนี้ไอ้ลิงจอมแสบจอมสอดรู้สอดเห็นเนี่ยก็ลองเอามือล้วงเข้าไปเป็นเม็ดแตงโมก็จะได้กินซะเลยหรือเม็ด ผักอะไรต่างๆที่เขาก็เลยเอามือไอ้ลิงนี่ก็เอามือล้วงเข้าไป พอล้วงเข้าไปแล้วเอาออกเนี่ยออกได้นะครับ แต่พอล้วงเข้าไปแล้วกำนี่สิคราวนี้คราวนี้มันก็ออกไม่ได้สิเพราะว่าข้อมือมันก็ใหญ่ขึ้นดึงยังไงก็ไม่ออกดึงยังไงก็ไม่ออกทีนี้ทำไงล่ะอันนี้ไอ้ลิงก็ไม่ออกก็ร้องจากอยู่นั่นแหละก็ใครไปทำอะไรมึงอะมึงก็ปล่อยสิพอปล่อยมันก็หลุดดิเดี๋ยวนี้มันไม่ปล่อยพอไม่ปล่อยมันก็ร้องว่าเอ้ยตรงนี้นี่ไงที่ท่านพุทธทาสจะบอกไอ้ตัวกูของกูก็มึงไม่ปล่อยไม่วางไม่วางมันก็ไม่ว่างไม่ว่างมันก็หนักเพราะฉะนั้นไอ้ลิงเขาก็ถอนไม่ออก ชาวป่าก็มาจับตัวลิงซะเรียบร้อยโรงเรียนจีนไปโรงเรียนลิงไปแล้วทำยังไงรู้ไหม ชาวป่าเขาก็เอาเชือกผูกไว้ดิ ผูกขาลิงผูกอะไรลิงเสร็จแล้วปล่อยให้ลิงเอาเกลือให้ลิงกิน เหลือไอ้ไอ้ลิงกินเกลือเข้าไปก็เค็มดิลิงก็วิ่งครับวิ่งไปหาน้ำเพราะลิงมันจะรู้ดีกว่าคน มันก็วิ่งไปหาบ่อน้ำได้ไอ้ชาวป่าชาวป่าก็เลยรู้ว่ามีแหล่งน้ำอยู่ตรงนี้ นั่นเป็นเรื่องของวิธีการจับลิงแต่เราได้อะไรจากเรื่องลิง ของเรื่องกรรมปล่อยนี่ไงก็ทุกวันเนี่ยนี่กับเมียกูลูกกูรถกูนี่ตำแหน่งกูนี่บ้านกูมันไม่ปล่อยพอไม่ปล่อยมันก็ติดติดมันก็ร้องจากอยู่นั่นแหละแต่ถ้าเราปล่อยอ่าเมื่อก่อนมันก็ไม่รู้เป็นลูกเมียใครเออเป็นลูกใครก็ไม่รู้และลูกนี่อยู่ๆก็มาเกิดเราก็ต้องดูแลมันก็เกิดความรักความผูกพันอันนี้เป็นเพื่อนกันเลยเนี่ยมันก็ติดไงติดตึงติดติดติดตึงกันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆผูกเป็นภพเป็นภูมิเป็นชาติกันไปเรื่อยๆเนี่ยเรากำแต่ถ้าเราปล่อยเนี่ยที่พระท่านให้ปล่อยแล้ววางด้วยถ้าปล่อยแล้วไม่วางมันก็ยังติดอยู่อีกถ้าปล่อยวางพอดึงมามันก็หลุด เห็นไหมครับนี่เรื่องราวของสัตว์วันนี้ไม่ว่าจะเป็นช้างเป็นนกเป็นเต่าเป็นปลาเป็นลิงเนี่ย มาเล่าได้เยอะแยะหมดเลยไม่มีที่สิ้นสุดวันนี้ก็เอามาฝากกันแต่เพียงเท่านี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างตามสมควรแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพสวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู่ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น